สวัสดีค่ะพี่น้อง มาหาเห็ดกับยายได้มื้อนี้ พาแม่มาหาเห็ด ย่างนำมาแล้ว ได้ข่าวว่าเห็ดออก ได้ข่าวว่าเห็ดออก ยายอยากมา ย่างก่อนค่อย ไป เดี๋ยวเราเดินไปป่าเห็ดกัน เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศหาเห็ดเด้อพี่น้อง แม่นบ่ อุ้ย บ่แม่นมีหมู่อยู่ติยาย คือโคโลดอกเดียว
ไปนั่งก็ถ่ายรูป
น้ำตกขนาดเล็ก เดี๋ยวเราจะไม่ทันยายนะทุกคน ยายย่างไปแล้ว
น้ำหลายอยู่ มันจะเกิดที่หนอง
ค่ะ ทีนี้เนาะ น้ำเป็นไหลเป็นฮ่องไป
มันจะเป็นเท่านังเท่าอะไร
บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง เดินป่า เดินป่าหน้าฝน สดชื่นมาก ยายว่ายังบ่ทันละฮอดป่าเห็ด ต้องไปอีกนะคะ ไปฮอดตีนเขาเพิ่น ฮอดตีนเขาสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ อากาศเริ่มอบอ้าว เห็ดเผาะก็ยังมีอยู่เลยพี่น้องนี่ เห็ดเผาะยังมีอยู่ นี่ เห็ดเผาะฝายปะนี่ มันไหลลงมาตามน้ำ
แต่มันออกไปก็มาเก็บเนาะ
โอ้โห มาดอกนาเถอะยาย เห็ดยังนี่แม่
นั่นแหละ
เห็ดหน้าแหละ วิวสวย
เอาเมื่อวาน
ได้นี่จักหมู่หนึ่งก็สิคักไว้
จะเป็นแกงเอาเมื่อวานเนี่ย กินกิ้วมือเอาน้ำ
มาบักเคิงพันเต็มตาอยู่ ย่างมาบักดึกบักไกล หาก็เห็นเห็ดน้ำหมาก ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้โห เห็ดน้ำหมากหรือเห็ดแดง อันนี้นะ เออ อันนี้แหละเขาไปเห็นอยู่ป่าบ้านอันนั้น
แกงแล้วมันอย่าเพิ่งจะมา มันกำลังออกได้นาง
บ่
มีเห็ดเหลืองๆ นี่เนาะ เห็ดเหลืองอันนี้มันกำลังเป็นผดอยู่
เส อ๋อ
มันกำลังเป็นผดน้อย
ๆ ว่าบ่แม่นเห็ด นี่ซุมเจ้า โอ้ เหลือตาเพิ่น เหลือตาเพิ่น <laughs> ได้แล้วทุกคน นี่ โอ้ ข่อยฮ้อนแฮงพี่น้อง เจ้าข่อยถอดเสื้อใส่เสื้อบักกะแลงหาเห็ด เมื่อกี้ว่าเห็นดอกเดียวพี่น้องฮะ ได้อีกสองสามดอก แม่นเห็ดพี่น้องเอ้ย เขี่ยใบตองออกซื่อๆ เห็ดตัวนี้นะ นะ เขี่ยถิ่มเมื่อกี้ นี่แล้วพี่น้อง นี่เห็ด นึกว่าใบไม้ อันมันสวดจกโมก เห็ดตัวนี้
ผู้บ่เอา ผู้บ่อยากได้ก็บ่อยากได้ บ่เฮ็ด
มันอยากอันขมจักหน่อยยายปะ เฟื่อนๆ จักหน่อย เห็ดครกเหลืองยายปะ
งาม มันจังคักดอกมันเจ้าเอา
เนาะ เห็ดนี่เปื่อยแล้ว นี่แม่นเห็ดบ่นี่ หั่นเห็ดอีหลีดิ พอดีค่ะ เหลืองเด้ออีตาเอ้ย อยากได้เห็ดละโงกเหลือง บ่แม่นเห็ดเหลืองอันนี้ นี่จังว่าดอกใหญ่แท้พี่น้อง ปาด เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง นี่ทุกคน สะออนดอกนี่แขนอันตัน ยายเรียน ผู้ชอบหาเห็ด
เอาใส่กระตาไปซื่อ
กระตาซักผ้ามาเด้อค่ะ และสันลูกยายเรียน ใช่ยาย โอ้ เห็ดถ่านดิ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย หมานสามดอก โอ้โห เห็ด เห็ดหน้างัว โอ้ย แมงวันกระจือหันเห็ดได้เลย คักๆ ขนาดพี่น้อง เจ๊ โอ้ ยายเห็นแล้ว โอ้โห สมดอก ปกลกอยู่เนาะ ยายเก็บไว้ ยายมันสมโหเพบอยู่บ่นี่ มันใบโหเพบอยู่บ่ ที่ว่าใบบงกะเล่นเด้อ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
ส้มออบแอบ
เออ ส้มออบแอบโหเพบ
คือว่าเบิ่นเหงามันเอามาปลูกเนาะ
บ่ จักแล้ว เอา ส้มออบแอบ เออ โอ้ คนละบอกผิด เห็ดค่ะ
พอดีอันนี้
เออ ส้มพอดี เสเห็ดละโงก เห็ดดอกเดียวยาย โอ้โห ทุกคน เหลืองเออเฮ้อ
เจอแล้ว
โอ้ ขอเยอะๆ ได้ไหมอะ มีหมู่ค่ะ ทำไมอะ
ดอกเดียวค่ะดอกเดียวนี่เนาะ
ถามมันดูมีหมู่บ่นี่ฮะ มึงมาอยู่ผู้เดียวโดดเดี่ยวเดียวดายแท้ โอ้ มันก็หาหมู่มานำแน่ มันคือได้สิพอแกงแล้วบัดนี้ละหนู หึ เอ้า บ่ได้ส่ำนี้หนึ่ง หนูพอแกงแล้ว ง่าย เมื่อยเลยเด้อ เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย คืองามแท้ ดอกไม้ป่า น้ำตกแบบธรรมชาติ โอ้ พี่น้อง สวย